สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษ ผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีเมษนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมษครับการทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะจากเราไป ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเข้ามาแทนที่ ชาวราศีเมษท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบถึงดวงชะตาของท่าน ในช่วงของครึ่งปีแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ตัวผมเองได้ทำคลิปแบบเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงของครึ่งปีแรกอย่างละเอียดไว้รอท่านแล้วนะครับ หากว่าท่านสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปหาชมคลิปนั้นได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับชาวราศีเมษเราจะมาดูกันหน่อยนะฮะว่าไพ่ในเซตนี้มีไพ่ใบใดนะครับผมที่เป็นไฮไลท์ใบสำคัญต่อดวงชะตาของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ มีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณมากที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจะเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคกับท่านเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคในด้านของการงาน มีโชคในการเสี่ยงดวง และตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายนั่นเองนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Sun นั้นยังจะเป็นไพ่ที่ทำให้จิตใจของท่านนั้นโล่งโปร่งสบายนั่นเองนะครับ แม้จะมีปัญหาแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะไม่เอาจิตใจของท่านนั้นไปจอมจมอยู่กับปัญหานั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Sun ยังจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษท่านใด ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมไม่นานนะครับสุขภาพร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมท่านยังมีไพ่ The World เป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นหากดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใดที่อาภัพอับจนดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นตัวท่านเองก็จะมีโชคมีลาภด้วยเช่นกันนะครับทั้งไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่สองพลังแห่งโชคลาภที่จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภที่แท้จริงนั่นเองนะครับชาวราศีเมษท่านใดที่จะมีโชคลาภในการที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ต้องมีไพ่ใบนี้เมื่อมีทั้งไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The World เป็นกำลังหนุนที่สำคัญนั่นก็หมายความว่าชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วล่ะนะครับผมชาวราศีเมษครับเอาล่ะนะฮะชาวราศีเมษน่าสนใจน่าติดตามใช่ไหมครับดังนั้นจึงอยากจะให้ชาวราศีเมษนั้นชมคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญเป็น center นั่นเองนะครับผมนี่คือไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งจริงๆแล้วไพ่เก้าถ้วยนั้นเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความรักนั่นเองแต่ว่าไพ่ยิปซีหนึ่งใบนั้นมีความหมายที่หลากหลายเหลือเกินนะครับชาวราศีเมษไพ่เก้าถ้วยนั้นถ้าหากว่าตีความหมายเกี่ยวกับธุรกิจการงานก็จะหมายถึงกิจการที่เกี่ยวข้องกับของที่กินได้นะครับเช่นพวกร้านอาหารหรือว่าบางท่านนั้นเปิดร้านขายของชำร้านโชห่วยต่างๆเปิดมินิมาร์ทอะไรประมาณนี้ขายพวกข้าวสารอาหารแห้งแป้งน้ำตาลรวมไปถึงภาชนะที่ใส่ของกินเม็ดพลาสติกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับไพ่เก้าถ้วยนี้นะครับถ้าตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นก็เป็นรักซ้อนนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงก็จะได้แฟนพ่อม่ายหรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่าได้แฟนเป็นผู้ใหญ่กว่ามีอายุมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นกรณีต่างคนต่างไม่เคยมีคนรักมาทั้งคู่อยู่ๆไปนะครับฝ่ายหนึ่งนั้นก็จะมีคนรักมาแทรกนั่นเองนะครับข้อแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้เมื่อเวลาที่ตัวท่านเองนั้นไปดูดวงนะครับตอนคบกันเป็นแฟนนั้นก็ขอให้คบไว้สักสองคนพอแก้เคล็ดนั่นเองนะครับไม่งั้นตัวท่านเองนั้นอาจจะเสียคนรักให้กับผู้หญิงคนอื่นไปนั่นเองสำหรับคุณผู้ชายก็ต้องแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีสองบ้านหรือว่ามีแฟนแล้วมีแฟนอีกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองข้อแปลกประหลาดนะครับผมของไพ่เก้าถ้วยนี่นะครับหากชาวราศีเมษนะครับไปดูดวงชะตากับหมอดูไพ่ยิปซีเปิดขึ้นมาในเซตแรกนะครับที่เป็นพื้นดวงถ้ามีทั้งไพ่เก้าถ้วยแล้วก็มีไพ่ Devil แบบนี้นะฮะก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจตรงข้ามกับเพศที่ท่านเป็นอยู่นั่นเองนะครับก็คือจัดว่าเป็นคนที่รักเพศเดียวกันนั่นเองนะครับเช่นชายคบชายหญิงคบหญิงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีไพ่เก้าถ้วยนะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นก็หมายความว่าชาวราศีเมษนะครับผมที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวกของกินตามที่ผมได้ว่าไปแล้วนั้น ธุรกิจด้านนี้ของท่านจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านขายของกินต่างๆ เพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนั้นถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี ก็จะมีการเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร้านอาหารต่างๆนั้นบอกได้เลยนะครับว่าการเงินการทองยอดขายต่างๆ จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมษครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Cups ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ Page of Cups นี่ก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนั้นจะดีมากๆเลยนะครับ หลายๆท่านนะฮะที่มีลูกน้องมีลูกจ้าง หรือว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังเปิดรับสมัครเกี่ยวกับทางด้านของลูกน้องลูกจ้าง ลูกน้องลูกจ้างคนใหม่ของท่านนี่นะครับผมก็จะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนั่นเองนะฮะว่านอนสอนง่ายว่างั้นเถิดนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเขายังจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์อยู่กับท่านอีกนาน แต่ว่าเรื่องการงานนั้นอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมจะให้เขาทำอะไรนั้น เราควรที่จะให้คำแนะนำกับเขาก่อนเขาถึงจะทำได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการ งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดไอเดียอะไรต่างๆ นั้น ค่อนข้างทำได้ดีนั่นเองนะครับไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยถ้าหากว่าเป็นบุตรหลาน เป็นลูกเต้าของท่านก็หมายความว่า ลูกหลานลูกเต้าของท่านนั้น จะอยู่ในโอวาทเชื่อฟังคำพูดของท่านนั่นเองนะครับ ไม่ไปสร้างปัญหาไม่ไปสร้างความเดือดร้อน ให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องลำบากใจนั่นเองนะครับ ผมไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกแฟชั่นต่างๆ พวกเครื่องประดับต่างๆนั้น จะดีมากๆเลยนะครับผมชาวราศีเมษท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองต่างๆ พวกนี้ หรือแม้กระทั่งการขายพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าจะขายดิบขายดี มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นเห็นๆเลยนะครับ ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั่นเอง ส่วนไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิง ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคกับผู้หญิงชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก นี่แหละเขาเรียกว่าไพ่ดวงคุณนายนั่นเองนะครับหากว่าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีเมษมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงของท่านนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับ ผมผู้หญิงชาวราศีเมษนี่นะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นจะไปหนุนนำหนุนเนื่อง ไปสมพงษ์ทำให้หน้าที่การงานของคู่รักของท่านแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็จะส่งผลโดยตรงมาถึงตัวท่านด้วยนั่นเองนะครับ ชีวิตของท่านก็จะสุขสบายมากขึ้น อยากได้อะไรก็ได้ แฟนก็ตามอกตามใจ นี่แหละนะครับที่เขาเรียกว่าดวงคุณนายนั่นเอง ส่วนบางท่านนะครับผมที่ได้แฟนรับราชการ หรือว่าได้แฟนเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ คู่ของท่านแฟนของท่านนั้นก็อาจจะมีการปรับตำแหน่งใหม่ ตัวท่านเองนั้นก็อาจจะได้เป็นคุณนายคนใหม่ก็ได้ ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Empress นั้นนั่นยังจะส่งผลดีต่อชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนั่นเองนะครับ พืชผักของท่านนั้นจะให้ผลผลิตที่ดีมากๆ เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพยังขายได้ราคาสูงราคาดีอีกด้วยนะครับ ชาวราศีเมษท่านใดนะฮะที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย เช่นบางท่านนั้นขายผักขายผลไม้ หรือแม้กระทั่งบางท่านนะครับผมที่เปิดร้านขายดอกไม้จัดดอกไม้ต่างๆ ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้ง ธุรกิจการค้าด้านนี้จะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ และก็ยังจะส่งผลดีต่อชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนะครับ อย่างเช่นบางท่านนั้นมีร้านเสริมสวย มีร้านทำเล็บนะครับ หรือบางท่านนั้นขายเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเครื่องสำอาง ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้าต่างๆของผู้หญิง หรือแม้กระทั่งบางท่านนะครับผมที่ทำงานอยู่ในคลินิกเสริมความงาม เป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามต่างๆ ธุรกิจด้านนี้นั้นจะสร้างรายได้ให้กับท่านมหาศาลมากเลยนะครับ ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคมากๆนั่นเองนะครับ คุณผู้ชายชาวราศีเมษบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้หัวหน้างานคนใหม่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เมื่อมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนั้นบอกเลยนะครับว่าโชคจะเข้าข้างกับผู้ชายชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก หัวหน้าของท่านนั้นจะคอยส่งเสริมสนับสนุนอุปการะนะครับทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความเติบโตในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ผู้ชายชาวราศีเมษในช่วงของต้นเดือนธันวาคม หากทำงานร่วมกับผู้หญิงทุกอย่างนี่นะครับ จะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Devil นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมษนั้นอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจเทาๆ ธุรกิจมืดๆนะครับ ในช่วงของต้นเดือนธันวาคม บางท่านนั้นอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกลางคืน เช่นเปิดผับบาร์คาราโอเกะอะไรประมาณนี้ หรือว่าขายอาหารกลางคืนมีร้านเหล้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ หรือบางท่านนั้นอาจจะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเทาๆ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนัน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมาย ของหนีภาษีต่างๆ พวกนี้นั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ไปวิ่งเต้นใต้ต้งใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ถูกโฉลกกับธุรกิจเทาๆ ธุรกิจดำๆ ธุรกิจมืดๆหน่อยนั่นเอง ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับว่าจะทำหรือไม่ ถ้าทำก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil นั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Devil สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับชาวราศีเมษให้ระมัดระวังว่าจะถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับบางทีตัวท่านเองนี่นะฮะอยู่บ้านดีๆก็มีคนรู้จักนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นคนที่นับหน้าถือตาในชุมชนในหมู่บ้านนั้นๆมาชักชวนท่านให้ไปลงทุนเอาเงินไปลงทุนกับเขาไปลงทุนแบบนั้นไปลงทุนแบบนี้โดยมีผลประโยชน์ต่างๆมาล่อนั่นเองนะครับระวังนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นจะถูกหลอกถูกโกงได้นั่นเองนะครับความหมายลึกๆของไพ่ The Devil นี่นะครับบางทีมันเกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาความอยากของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นความอยากที่ไม่มีสิ้นสุดนั่นเองนะฮะบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องเสี่ยงกับสิ่งที่ผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเดือดร้อนนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil นะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ The World กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นเป็นไพ่ที่ดีมากๆไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมษนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือว่าญาติพี่น้องของท่านเมื่อมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามาปรากฏอยู่ตรงนี้ไพ่ใบนี้นั้นนะครับผมจะมีพลานุภาพที่จะไปกดทับไพ่ที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นให้แสดงอำนาจได้น้อยลงนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆแล้วก็ไพ่ The World นั้นยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคลาภมีชื่อเสียงคล้ายๆกับไพ่ The Sun เลยนะครับความหมายของไพ่ The World นะครับแต่ว่าไพ่ The Sun นั้นจะเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ The Sun นั้นแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ว่าจิตใจของท่านนั้นจะไม่ไปจ่อมจมอยู่กับปัญหาต่างๆจิตใจของท่านนั้นจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับแม้จะมีปัญหาก็แก้ไขกันไปพอถึงในช่วงเวลากลางคืนตัวท่านเองนั้นก็หลับนอนพักผ่อนสบายนะครับไม่กังวลไม่เครียดใดๆพรุ่งนี้ก็ตื่นไปทำงานกันต่อในลักษณะแบบนี้นั่นเองไพ่ The Sun นั้นจะเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคลาภกับตัวท่านเป็นอย่างมากบางทีบางท่านนี่นะครับผมถามว่ามีไพ่ The Sun การงานของท่านนั้นจะเติบโตท่านที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายนี่นะครับการงานของท่านธุรกิจของท่านนั้นก็จะมีลูกฟลุกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับบางทีบางท่านทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาบางท่านนั้นได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่ยากๆงานที่สำคัญไม่น่าเชื่อว่าตัวท่านเองนั้นทำประสบความสำเร็จคราวนี้แหละนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับคำชื่นชมเป็นที่เกรงอกเกรงใจของเพื่อนร่วมงานเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของหัวหน้างานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Sun นะครับ และนอกจากนั้นไพ่ The Sun ยังจะให้ชื่อเสียงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมที่อยู่ในวงการบันเทิงเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงทั้งหลายนี่นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงของปลายปีนี้ละครของท่านงานเพลงของท่านนั้นจะอยู่ในช่วงของการโปรโมทนั่นเองนะครับตัวท่านเองปกติก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นเพลงของท่านละครของท่านซีรีส์ของท่านนั้นก็จะเป็นที่ฮิตฮอตและจะทำให้การงานของท่านนั้นเพิ่มมากขึ้นมีอีเวนต์ต่างๆมีคอนเสิร์ตต่างๆเยอะแยะมากมาย การงานของท่านนั้นแทบไม่มีเวลาหยุดพักเลยนะครับแต่ว่าการเงินนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะเฮงมากๆดีมากๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนชาวราศีเมษที่เป็นคนธรรมดานี้นะครับผมแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ชาวราศีเมษบางท่านนั้นที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผลิตคอนเทนต์ต่างๆออกทางช่องทางของสื่อโซเชียลหรือว่าสื่อออนไลน์อาจจะมีคลิปบางคลิปของท่านนี่นะครับผมกลายเป็นคลิปไวรัลมีคนเข้าดูเข้าชมนะครับผมเพียงไม่กี่วันเป็นหลักแสนหลักล้านในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Sun นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมทั้งไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นยังเป็นไพ่ที่ให้โชคลาภและถือว่าเป็นไพ่โชคลาภคูณสองด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นดวงชะตาของท่านจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผมในช่วงของต้นเดือนธันวาคมก็มีไพ่เก้าดาบนะฮะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ด้วยเช่นกันให้ระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็ไพ่ใบนี้นั้นถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องของท่านก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้คือญาติพี่น้องของท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกระทันหันในลักษณะแบบนี้หรือว่าอาจจะสูญเสียญาติพี่น้องไปดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอยู่ตรงนี้ซึ่งพลังอำนาจของไพ่ใบนี้นั้นจะไปกดทับไพ่เก้าดาบลงได้ค่อนข้างเยอะไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปนะครับแต่ว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อเข้ารับการรักษาตัวแล้วก็จะหายนั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่นะครับไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลโดยตรงต่อญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับบางทีญาติผู้ใหญ่ของท่านนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อมีไพ่ The World อยู่ตรงนี้ก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Hangman นั้นยังจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษได้ด้วยเช่นกันนะครับให้ระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของท่านอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกเบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องของผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับมดลูกของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมตัวท่านอาจจะมีอาการปวดท้องปวดท้องอะไรเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าหากว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้องมีการผ่าตัดนั่นเองนะครับผม ทั้งไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวแล้วก็ไพ่เก้าดาบนี้ผมต้องจัดว่าเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะครับจึงอยากจะให้ชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสไปทำบุญจะดีมากๆเลยนะครับผมก็คือทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านส่วนท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับถวายสังฆทานหรือว่าจะไปทำบุญด้วยการให้ชีวิตนะครับผมอย่างเช่นปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าร่วมบริจาคในการสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือ ร่วมบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะครับผมหรือถ้าหากว่าชาวราศีเมษท่านใดนะครับที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิให้จิตสงบนี่ก็จะถือว่าดีมากๆเลยนะครับเมื่อทำบุญใดๆก็ตามแต่นะฮะชาวราศีเมษควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลต่างๆเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านนะครับผมภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะเบาบางจางลงได้แล้วก็จะเป็นการไปส่งเสริมไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาให้มีพลานุภาพสูงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองท่านได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีเมษครับ คราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเงินของชาวราศีเมษนั้นจะเริ่มมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นเมื่อมีเงินแล้วก็อยากจะเอาเงินส่วนนี้แหละไปลงทุนทำมาค้าขายซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีขอให้ชาวราศีเมษมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดทำงานของท่านให้ดีที่สุดแล้วท่านจะประสบความสำเร็จมีฐานะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีเมษครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมท่านมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคใหญ่แล้วล่ะนะครับชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามีไพ่ The Sun นะครับผมซึ่งเป็นไพ่ที่ให้คุณเป็นไพ่ที่ให้โชคลาภมากๆจะคอยหนุนนำหนุนเนื่องให้กับตัวท่านเองนั้นมีโชคใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนจึงน่าจะถือว่าเป็นโชคใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวราศีเมษอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับชาวราศีเมษครับ คราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับถ้าเป็นดวงความรักของชาวราศีเมษนั้นมีความเป็นไปได้นะฮะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเกิดรักซ้อนเกิดขึ้นได้นั่นเองเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เก้าถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็นจุด center สำคัญมากๆไพ่ใบนี้คือรักซ้อนนั่นเองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของชาวราศีเมษได้และชาวราศีเมษที่เป็นคุณผู้หญิงนั้นบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้แต่งงานครั้งที่สองนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายคือคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วในลักษณะแบบนี้ส่วนคุณผู้ชายนั้นก็จะแอบซุกซ่อนนะครับผมกิ๊กกักไว้ในลักษณะแบบนั้นก็ได้สำหรับความหมายของไพ่เก้าถ้วยส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มรักเพศเดียวกันสำหรับไพ่เก้าถ้วยก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหา รักซ้อนในความรักของท่านได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่เก้าถ้วยจะเป็นในลักษณะแบบนั้นคล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นั้นหมายถึงว่าความรักของชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Devil นี้ยังหมายถึงว่าบางทีชาวราศีเมษนั้นอาจจะไปคบกับคนที่มีเจ้าของคนที่มีแฟนอยู่แล้วตอนนี้อาจจะคบกันในลักษณะที่ลึกซึ้งไปแล้วก็ได้นั่นเองนะครับผมก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังตัวทางที่ดีแล้วควรที่จะเลิกดีกว่านะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็ความเดือดร้อนอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้นะฮะชาวราศีเมษครับส่วนไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับถ้าเป็นความรักนั้นก็หมายความว่าเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่สนใจพิธีรีตองใดๆนะครับถ้าคนรักคู่รักของชาวราศีเมษที่จะเข้ามาในช่วงของต้นเดือนธันวาคมก็มีความเป็นไปได้ว่ารักกันชอบพอกันไม่สนใจเรื่องของการแต่งงานไม่สนใจเรื่องของการจดทะเบียนสมรสและมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับชาวราศีเมษที่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาและมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันสำหรับชาวราศีเมษบางท่านนั้นจะมีการย้ายประเทศคือไปอยู่ที่บ้านแฟนของท่านไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราไปอยู่ในประเทศที่มีการพัฒนามากกว่าเราในลักษณะแบบนั้นนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The World นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Sun นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าคนรักคู่รักของชาวราศีเมษนะครับที่จะเข้ามาในช่วงของต้นเดือนธันวาคมหนึ่งคู่รักคนรักของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีถ้าเป็นผู้ชายก็ถือว่าหล่อเหลามากๆถ้าเป็นผู้หญิงนั้นก็ต้องถือว่าสะสวยรูปร่างดีผิวพรรณดีในลักษณะแบบนี้นะครับสองคู่รักคนรักของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆและสามคู่รักคนรักของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นดาราเป็นนักร้องนะครับแต่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจนั้นๆในวงการนั้นๆหรือว่าในชุมชนนั้นๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Sun ส่วนสำหรับไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวแล้วก็ไพ่เก้าดาบนี่นะครับไพ่สองใบนั้นเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีชาวราศีเมษบางท่านนะครับผมอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรักซ้อนรักแทรกนี่นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษที่ไม่ต้องการให้ความรักของท่านมีปัญหาครอบครัวมีปัญหานะครับก็ควรที่จะหยุดซะนะฮะกับเรื่องของความรักแทรกรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทั้งไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่เก้าดาบนั้นแม้ว่าจะเป็นไพ่เคราะห์หนักก็จริงนะครับเมื่อมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอยู่ตรงนี้ก็จะไม่ทำให้ตัวท่านเองนั้นถึงขนาดมีการเลิกราหย่าร้างกันแต่อาจจะมีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะกันมีการโกรธกันมีการงอนกันบ้างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนั่นแหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ